สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอ่า เอฟ ซี พ่อเราพ่อปีซีหรือพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินครับ อยู่กับช่องหมิงศรชัย Official ครับพี่น้องครับป้าดนี่ละบ้านหมิง วัดหลวงพ่อสมปรารถนา เนี่ยวัดดังวัดใหญ่ครับ กำลังเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องเจอกันเด้อพี่น้องชาวภูเขียวเฮาสุขุทุกคน เอาบัดที่นี่ ป้าดพี่น้องเบิ่งฟังนี่แม่ยายบัว โอ้มาคักมาแหน่แท้เจ้าคือได้มาไล่แก่ยายบัว
โอ้ยมาไล่เขาให้บ่พ่ออันขมากค่าผู้หรอก
ป้าดพี่น้องเอ้ย
ได้
ขนาดขนาดขี่รถยังได้แก่มาไล่อยู่มาไล่ผู้ใดเนี่ย
มาไล่เจ้าของน่ะเนาะ
เอ้าคือเป็นมาไล่เจ้าของคือบ่ได้ขึ้นห้าง
เอามันก็อยู่น้ำเจ้าของก็สิเป็นของเจ้าของด้วย ก็ได้ค่าหมากค่าผู้เข้าตลาดนี่ก็เบิดแล้วถึงสามร้อยสี่ร้อยมันบ่ได้หลาย มีเท่าไหนก็ใช้ซ้ำนั่นล่ะ
บู ยแต่ว่าเก็บเล็กผสมหน่อยไปเนาะยายบัวเนาะเก็บเล็กผสมหน่อยไปเดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิเริ่มสุกเด้อบัดนี้เริ่มสิเป็นใบสีเฮิมๆเริ่มสิเป็นใบสีแดงสีม่วง
มีแต่ใบดิบๆมันน่ะจักสิไปโบมน้ำไหนล่ะจักสิสุกมีแต่เขียวเขียวเขาให้แต่เขียวเขียว
เออ
ซื้อหมากซื้อพูนนะมันจังได้ซื้อง่าย
ครับเมื่อคืนนี้น้องหมิงศรชัยพร้อมกับแม่บัวครับขอบคุณแม่พรบกที่ดินมุกดาหาร เพิ่นเขามาเล่นน้ำเอาแนวมาสู่กินแต่ก็ที่ลืมไม่ได้ครับขอบคุณครับผมบว่าสิเป็น ปาเต้นะครับผมขนมปังเล่า อ่าแม่เล่านะครับเพิ่นเอามาให้มาทางอ่าผ่านมาทางอาจารย์หลอยกราบขอบพระคุณครับรวมถึงอเมซอนของพี่ชายนำไปล่ำทางพุ่นเพิ่นก็เอามาตอนเพิ่นว่าเบิ่งคลิปน้องหมิงกับแม่บัวเด้อเบิ่งคลิปน้องหมิงกับแม่บัวพี่เป็นกำลังใจให้พี่บ่ได้อยู่เราไปขึ้นเวรเราทำงานเป็นอีหยังก่อนล่ะดูแลชายแดนอีหยังนี่ล่ะครับที่เกี่ยวกับตำรวจหรือทหารนี่ล่ะดูแลชายแดนดูแลแถวด่าน ต้องกราบขอประทานอภัยได้หลายครับหมิงลืม <laughs> อันนี้ก็นเพิ่งตื่นได้อัดคลิปขอบคุณเด้อที่เมตตาน้องหมิงกับแม่บัวเพิ่นติดตามคลิปเบิ่งคลิปขอบคุณทั้งพี่ชายอเมซอนขอบคุณทั้งขนมปังบาเต้ทั้งลาวฝากมาทางจานลอยแล้วก็ที่ลืมบ่ได้บกที่ดินแม่พรทางมุกดาหารเจอกันอีกรอบนึงครับนั่นคือวันที่สิบสามวัดดานพระอินทร์เด้อพี่น้องอำเภอนิคมคำสร้อยบ่ไกลกันจากมุกดาหารอ้ายแล้วก็สิไปอีกผู้สื่อเมซอนให้กราบขอบพระคุณความรักความเมตตาที่มีให้น้องหมิงกับแม่บัวครับนี่ละสองใบเถาแม่กับลูก ไปน้ำกันคือเก่าสำหรับมือนี้พี่น้องเจอกันที่ภูเขียวครับกับน้องหมิงกับแม่บัวพร้อมกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ แม่บัวอ่ะบอกกับพี่กับน้องเฮาสิล่าคลิปลงบัดนี้
เอาว่าจังใดล่ะ
เอาก็บอกพี่บอกน้องมาเบิ่งเฮาลำมื้อแลง
เอ อ มาเบิ่งเพิ่นก็สิมาเบิ่งแล้วแม่เพิ่นสิเฮ็ดเงินมาให้ซื้อหมากซื้อผู้อยู่
<laughs> เอาก็ให้ลูกนำเนี่ยแม่เนาะเพิ่นเฮ็ดมา
เอา ก็ขอซื้อหมากซื้อผู้เนาะ
ให้ ให้พระเอกหมิงนำเนี่ยแม่เนาะ
เออให้พระเอกหมิงสอนใจน้ำแน่เด้อค่าน้ำมันรถมิแต่สิจกดากเจ้าของแล้ว
<laughs> ครับส่วนรายละเอียดพี่น้องสงสัยว่าคือได้เอารถแล่นเดี๋ยวจังไดหมิงสิมาเว้าสู่ฟังเว้านัวหัวม่วนเว้าสู่กันฟังอีกมันมีเหตุและผลเสมอครับบ่มีผู้ใดอยากเมื่อยเอารถแล่นส่งงานดอกพี่น้องแต่มันมีเหตุและผลมันถึงได้แล่นเอาสำหรับคลิปนี้น้องหมิงกับแม่บัวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมืดแน่สะท้อนแสงแน่เพราะว่ารถหมู่หมิงมันบ่ได้ติดฟิล์ม เห็นแม่บัวแล้วแกเงินก็เลยได้อ่าสบโอกาสพอได้ถ่ายพอดีอ่าโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ